สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคน วันนี้พี่หน่อยจากสวนเกษตรทำเงินแก้วกานต์จะมาทำน้ำหมักไล่แมลงค่ะ ส่วนประกอบพี่หน่อยจะมีบอระเพ็ดค่ะ บอระเพ็ดพอดีมันมีอยู่ตามรั้ว แล้วก็ข่าใช้ข่าแก่ค่ะ ประมาณ2แง่ง มีเยอะก็ใส่เยอะเลยค่ะ <laughs> แล้วก็มียาสูบ ยาสูบนี่ช่วยในเรื่องความเมาค่ะ แล้วก็กลิ่นฉุน แล้วก็มีน้ำส้มควันมะ ไม่ใช่ค่ะ น้ำส้มสายชู เพื่อมาสกัดตัวยาจากข่าบอระเพ็ด แล้วก็ยาสูบค่ะ แล้วก็จะมีขวดโหลใช้ในการหมักค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีค่ะ เราก็จะนำข่าที่เราสับแล้วใส่ขวดโหลไว้ ใส่ในขวดโหลไว้ ข่านี่มันจะมีเขาเรียกว่าความเผ็ด ความร้อนแรงอะค่ะ ถูกพวกแมลงนี่มันก็จะไม่ชอบ หลังจากนั้นเราก็จะทุบบอระเพ็ดค่ะ พี่หน่อยไม่ได้ทุบไว้ก็เลยต้องมาทุบตอนนี้ ทุบเพื่อให้มันแตกตัวยาบอระเพ็ดนี่มันจะมีรสขม รสขมนี่พวกแมลงมันก็ไม่ชอบ ทุบให้พอให้ตัวยามันออกมาค่ะ เวลามันผสมกับพวกน้ำเปล่าหรือว่าน้ำส้มสายชูนี่ ตัวยามันก็จะออกมา ในขวดโหลนี้พี่หน่อยก็จะมีเขาเรียกว่า3อย่าง มีข่าเนี่ยในเรื่องความเผ็ด ความร้อนแรง บอระเพ็ดนี่รสขม แล้วก็ยาสูบ ยาสูบนี่ก็กลิ่นฉุน แล้วก็มีความเมาค่ะ แล้วก็เพิ่มด้วยน้ำส้มสายชูนี่ น้ำส้มสายชูมันจะเหมือนเป็นตัวปรับให้มันอยู่ในระดับกลางค่ะ ยาฉุนนี่ก็ซื้อมา 20 บาท เป็นยาเสีย ซื้อมาจากตลาด ได้เยอะเหมือนกัน แล้วก็กะเอาประมาณนะคะ พี่หน่อยเห็นมันเยอะก็เลยไม่ได้ใส่หมด สักประมาณ2กรัม หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูนี่เพื่อเอามาสกัด เอามากัดตัวยาออกจากพวกนี้ปกตินี้บางทีเขาก็จะไปต้ม แต่พี่หน่อยก็ใช้น้ำส้มสายชูหมัก แล้วก็พอดียามันเยอะ ก็เลยใช้น้ำเปล่าด้วย ที่ทำน้ำหมักสมุนไพรนี่ ไว้ไล่แมลง พี่หน่อยก็จะใช้ควบคู่กับน้ำหมักปลาทะเลค่ะ พี่หน่อยจะมีน้ำหมักอยู่2ตัวก็คือน้ำหมักปลาทะเลกับ น้ำหมักมูลค้างคาว จะใช้สลับกัน จะใช้ฉีดช่วงเช้าค่ะพ่นช่วงเช้า เพราะว่าพวกน้ำหมักปลาทะเลกับน้ำหมักมูลค้างคาวเนี่ย มันจะมี ส่วนผสมของน้ำตาล เราก็ต้องพ่นช่วงเช้าค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็คือปากใบพืชมันเปิดช่วงเช้า แล้วพวกแมลงพวกแมงวันทอง มันก็ ชอบบินวนตอนกลางวันนะ ก็พ่นไป ใช้สลับกันไปอาทิตย์ละครั้ง น้ำส้มสายชูมันน้อย พี่หน่อยก็เลยเติมน้ำเข้าไป พวกน้ำหมักอย่างนี้มันไม่ค่อยมีสูตรตายตัวแล้วแต่เราจะใช้อะค่ะ แต่ว่าที่พี่หน่อยสามารถมาลงให้เพื่อนๆดูเนี่ย พี่หน่อยทำแล้วมันได้ผลมีประสิทธิภาพ ก็เลยเอามาให้ เพื่อนๆดู เราลด อย่างพวกนี้เราก็ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อยาฆ่าแมลงได้อะค่ะพ่นบ่อยหน่อยขยันพ่นบ่อย สัดส่วนที่ใช้ก็คือตัวนี้75 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร ค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดี